สวัสดีครับผมวันนี้มีจักรกระเป๋าหิ้ว อีวีล่ามาให้ดูอีกแล้วนะครับผม มาในอาการที่ กดสวิตช์ สีเขียวตรงนี้นะครับ ขึ้นสถานะขึ้นปกตินะครับแต่กดติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ นี่ครับ เย็บได้นะครับพอเราจะหยุดนะครับ เนี่ยครับกดอีกทีไม่ไปแล้วครับ เนี่ยครับ ต้องจิ้มหลายๆทีครับถึงจะติดนะครับ ที่จริงเขากดครั้งเดียวนะครับเขาก็จะวิ่ง smooth ไปเลยนะครับผมเขาก็จะใช้งานได้ตามปกตินะครับก็คือมาเนี่ย ลูกค้าเห็นว่าจอดทิ้งไว้น่าจะประมาณ หลายปีแล้วเหมือนกันครับไม่ได้ใช้งานเลยพอจะเอามาใช้แล้วก็เกิดปัญหาแบบนี้นะครับผม เนี่ยครับที่จริงเขากดปุ๊บแล้วเขาจะวิ่งไปเลยนะครับไม่ได้ไม่ได้ขึ้นทีลงไม่ได้ขึ้นลงทีละฝีเข็มนะครับ เนี่ยครับเขาจะวิ่งไปเลยแบบนี้นะครับยาวๆนี่นะครับแล้วก็กดถอยหลัง เขาบอกถอยหลังไม่ได้ด้วยนะครับเนี่ยถอยหลังไม่ได้ด้วย นะครับอาการแบบนี้ก็คือตัวหน้าคอนแทคนะครับหน้าคอนแทคที่อยู่ช่วงนี้นะครับ สกปรกนะครับพอสกปรกแล้วทีนี้เขาก็ทำให้ตัวหน้าคอนแทคตรงนี้ที่สัมผัสปุ่มตรงนี้ ทำงานไม่เต็มที่นะครับทำงานไม่เต็มร้อยนะครับหรือบางทีหน้าคอนแทคสัมผัสอาจจะเสียก็ได้นะครับ แต่ต้องรื้อดูก่อนนะครับว่าเกิดจากอะไร นี่นะครับผมก็ข้างในข้างในข้างบนก็จะประมาณนี้เขาก็ไม่ได้ใช้งานนะครับฝุ่นก็มีฝุ่นจับนะครับ แล้วก็ชุดข้างหน้านะครับชุดข้างหน้าเมื่อกี้ผมถอดดูน่าจะระบีแห้งด้วยนะครับ นี่ครับ จะระบีแห้งด้วยนะครับพวกเนี้ยโอเคเดี๋ยวผมทำการซ่อมแล้วเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูอีกทีนะครับผมว่า จะเกิดจากอ่าหน้าคอนแทคเสียหรือว่าปุ่ม มันเสียนะครับผมโอเคนะครับผม สรุปปุ่มตัวนี้นะครับที่มีปัญหานะครับผมทำการซ่อมปุ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็ประมาณนี้นะครับล้างเครื่องข้างในด้วยนะครับผมอันนี้ปั่นเครื่องนะครับให้น้ำมันซึมเข้าไปในตัวเครื่องนะครับผมก็ประมาณนี้ครับผม ครับผมหลังจากที่เรา ทำการซ่อมชุด แผงวงจรชุดนี้นะครับที่มีปัญหานะครับก่อนหน้านี้ที่ว่า กดติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับบางทีก็กดแล้วไม่วิ่งนะครับ กดหลายทีนะครับย้ำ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 จนปุ่มจะพังนะครับกดจะวิ่งนะครับ ก็คือว่านี่ซ่อม ชุดนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับปุ่มตรงนี้แล้วก็ชุดนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำความสะอาดล้างเครื่องเรียบร้อยครับทั้งข้างในทั้งข้างนอกนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับก่อนหน้านี้นะครับว่าเวลาเรากดปุ่มแล้วเนี่ยกดแล้วต้องวิ่งเลยนะครับ ก็เขาก็จะวิ่งยาวเลยนะครับไม่ใช่วิ่งแล้วหยุดนะครับ นี่นะครับ พอกดปุ๊บครั้งเดียวนะครับ เนี่ยครับเขาก็จะวิ่งให้เลย ยาวแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเราจะย้ำเราก็กดนะครับ เขาก็จะย้ำช้าๆให้นะครับ นี่ครับเขาก็จะถอยหลังย้ำให้ช้าๆแบบนี้นะครับอ่ะแล้วทีนี้เราจะเริ่มเย็บใหม่นะครับ นี่นะครับกดครั้งเดียวก็วิ่งเลยนะครับ เห็นชัดไหมครับเห็นไม่ชัดเดี๋ยวขออนุญาตกล้องลงต่ำนิดนึง อ่ะนี่นะครับ กดครั้งเดียวก็วิ่งเลยนะครับกดแล้วหยุดกดแล้ววิ่งกดแล้วหยุดกดแล้ววิ่งนะครับถึงจะถูกต้องนะครับ นี่ครับกดแล้วหยุดกดแล้ววิ่งนะครับ ส่วนเราจะกดช้าจะเอาช้าเอาไวก็อยู่ที่เรากดเลยนะครับ นี่ขยับกล้องนะครับเพราะบางทีกลัวไม่เห็นนะครับ อ่านี่นะครับกดปุ๊บอ่าเครื่องก็จะทำงานวิ่งปกติ กดหยุด ครับผมอันนี้ก็เป็น ปรับกระต่ายเต่านะครับความไว อันนี้ถ้าเราปรับไวนะครับถ้าเราเย็บไปมันวิ่งไวเกินนะครับ เราจะสโลว์ก็ได้นะครับตัวนี้ อ่าสโลว์ได้นะครับแล้วก็กดหยุดนะครับ อันนี้จะเป็นตัวสโลว์นะครับเอาใหม่นะครับ สมมติว่าเราเย็บไวปุ๊บ ตัวสโลว์ ตัวเตานี้นะครับนี่เห็นไหมครับ เขาจะช้าให้ อันนี้เป็นตัว slow แล้วก็กดเย็บ ไวนะครับ กด slow เขาก็จะช้าให้นะครับ แบบนี้นะครับผมโอเค แล้วก็ลดไม่ต้องไวมากครับ แล้วก็กดเย็บได้เลย กดหยุดครับอ่ะ พอหยุดเขาก็หยุดพอเรากดวิ่งเขาก็วิ่งอ่ะผมลองซิกแซกดูนะครับ เส้นลายซิกแซก ศูนย์สี่ ระดับอันนี้ความถี่อันนี้ความห่างของฝีเข็มนะครับความกว้างของฝีเข็ม สัก สี่จุดศูนย์ กดเย็บครับ ช้าเราก็เพิ่ม นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับผม อันนี้ซ่อมเสร็จเรียบร้อยซ่อมล้างเครื่อง แล้วก็ซ่อมปุ่มสวิตช์ หยุดอ่าเขาก็จะหยุดให้กดปุ๊บหยุดปั๊บ นี่ครับผม เครื่องก็จะใช้งานได้เหมือนเดิมตามปกติเลยนะครับผม โอเคนะครับสำหรับใครถ้ามีปัญหาเรื่องจักรนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้อไหนนะครับ อาการมีปัญหานะครับอย่างเป็นพวกคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้นะครับ เย็บแล้วมีปัญหาอย่างที่ลงคลิปก่อนหน้านี้ครับต้นคลิปนะครับต้นคลิป แล้วมีอาการแบบนั้นนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ผมรับซ่อมทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจักรเก่าจักรใหม่จักรโบราณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจักรอะไรผมรับซ่อมหมดเลยเดี๋ยวขอเล่นลายประมาณสักเบอร์ สี่สิบสอง ลองดูสี่สิบสองนะครับ ลายสี่สิบสอง สี่สิบสองนะครับลองดูกดเล่นนะครับ เขาก็จะเป็นลายต่างๆออกมาให้นะครับเราจะเล่นลายอะไรเราก็กดได้เลยนะครับ ตามลายที่อยู่ด้านบนนี้นะครับเบอร์สี่สิบสองนะครับเห็นไหมครับ จะมีลายบอกต่างๆนะครับเราก็กดเล่นลายตามนั้นได้เลย บางทีเย็บลายดอกแบบนี้นะครับเย็บแล้วบางทีมันมีเสียงดังกึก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 เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่า ลายดอกต่างๆเนี่ยครับมันจะมีจุดหนาและจุดบางนะครับจะมีจุดหนาและจุดบางอาจจะมีปัญหาเรื่องเสียงดังก็ก็แก๊กๆหน่อยนะครับเรื่องปกตินะครับ เนี่ยครับก็เหมือนเหมือนจะปักเลยครับก็ปล่อยเขาทำงานไปนะครับ เราจะเล่นลายอะไรต่างๆเราก็สามารถทำได้นะครับ เลือกลายได้ตามที่เราต้องการ ก็ดีอย่างนะครับรุ่นนี้ เล่นลายได้หลายแบบหลายอย่าง เดี๋ยวเอาลายให้ดูก่อนครับชื่อ นี่ครับเห็นไหมครับ ลายก็จะประมาณนี้เลยนะครับลายเราก็สามารถเลือกเอาได้นะครับว่าเราจะเอาลายอะไรนะครับ เห็นไหมครับมีลายให้เล่นเยอะแยะมีรังดุมด้วยนะครับ หลายลายหลายแบบนะครับ โอเคครับผม ใครมีปัญหาเรื่องจักรก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผมกับช่างเก่งนะครับผมรับซ่อมจักรนะครับผม ฝากกด ติดตามด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเผื่อญาติพี่น้องหรือว่าใครที่ใช้จักรกระเป๋าหิ้วหรือว่าจักรอะไรต่างๆที่ผมลงคลิป ไปก่อนหน้านี้ครับผมถ้าตรงกับของเราหรือว่าตรงกับของเพื่อนๆอย่างเงี้ย ก็ถ้าเขามีปัญหาเรื่องจักรก็สามารถแชร์ไปให้เขาดูได้นะครับว่า ผมเนี่ยรับซ่อมจักรอยู่นะครับผมจักรรุ่นนี้ไม่ว่ารุ่นนี้จะเป็น จักรรุ่นนี้จากกระเป๋าหิ้วจากโบราณจากหัวดำจากเท้าถีบนะครับรับซ่อมหมดเลยนะครับผม ก็ไม่ว่าจะเป็นอาการอะไรก็ทักสอบถามคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้ครับก่อนที่จะส่งเครื่องมาซ่อมนะครับผม ก็โอเค ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ